อะไรเนี่ย มันซื้อมันตอนไหนวะ มาหอด มาหอดมาหอด โอ้ ครบเซตเลยปะเนี่ย ลองใช้สักหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง กลิ่นเดียวกันเลยเว้ย สงสัยจะใช่ ใช้ครั้งเดียวหน้าคงจะไม่เปลี่ยนหรอกมั้ง โอ้ทำไมขาวเป็นดวงงั้นวะ อ๋อกูยังไม่ได้ล้างออก หน้าอย่างเงา เงาเพราะน้ำ เออผมเป็นสบู่รู้สึกสะอาดดีเว้ย เป็นปัญหาละ คือแต้มแต้มไปๆก็ได้แล้วใช่ไหมอันนี้เนี่ย อืมอืมโอ้ กูเข้าใจแล้วทำผิดต้องใช้ที่คาดผม โอเค อืม นึกถึงอย่างอื่น แก้ว งาวะ จุดจับจับจุดจับจับ เฮ้ยหอมอ่ะ กินได้วะ กินได้นะ ไม่แนะนำ ขมชิบหาย เชื่อไหมเมียเห็นคลิปนี้ด่าตายห่าเลย อืมแอบมันใช้วันแรกเลยเนี่ย เห็นหน้ามันดีขึ้น ใครบอกว่าผู้ชายต้องแลดูแลหน้าวะ กูบอกตรงนี้เลยนะ มึงคิดผิดละ มึงก็ต้องดูแลตัวเองมั้วะ โอ้ ซึมอย่างเร็ว โดยเฉพาะปลายลิ้นกูเนี่ย <laughs> ไงต่อ โอ้โห คุณภรรยา ไม่เหลือให้ผมเลย ใส่เยอะไปปะเนี่ย เมียจะด่าไหมเนี่ย ไม่ด่าหรอกมั้ง นึกคึ้มอยากจะดูแลตัวเองขึ้นมา เฉย หอม ก็ทำวันนี้ปะเนี่ย อืม โห ปากใหญ่ขึ้นทันตาเลย เฮ้ย พระเจ้าช่วย <laughs> อืม พิสูจน์ให้ดูนี่คือการใช้วันแรก
ด่วนชุดเซ็ตมหาดถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง แล้วใครล่ะจะมาดูแลเรา อย่าปล่อยให้ผิวหน้าของท่านต้องกรีดร้อง โปรโมชั่นเด็ดยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม ยิ่งใช้ ยิ่งดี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 
เอ๊ะ แต่แต่ลิ้นก็กระจ่างใสไปด้วย <laughs>